นี่เป็นวันแรกของไมค์ในโรงเรียนใหม่ เขาดีใจมากที่ได้หยิบกล่องข้าวที่แม่เตรียมไว้ให้ ไมค์วางน่องไก่แยกไว้ข้างๆอย่างทะนุถนอม ก่อนจะรีบกินข้าวเปล่าด้วยความหิว เพราะเขาตั้งใจจะเก็บของอร่อยที่สุดไว้กินเป็นอย่างสุดท้าย แต่แล้วก็มีเด็กนักเรียนอันธพาลเดินตรวจตราเหมือนที่ทำอยู่ประจำ ทุกครั้งที่เห็นอาหารจานไหนน่ากิน เขาจะหยิบไปกินหน้าตาเฉย นักเรียนทุกคนโกรธ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เมื่ออันธพาลเห็นเด็กใหม่อย่างไมค์และน่องไก่ชิ้นอวบอิ่มวางอยู่บนโต๊ะ เขาก็ยิ้มแล้วพูดว่า เฮ้ยไมค์ นายยังไม่ได้จ่ายค่าคุ้มครองเลยใช่ไหม งั้นเอาเป็นน่องไก่ก็แล้วกัน เขาหยิบน่องไก่ไปอย่างหน้าด้าน โดยที่ไมค์ไม่กล้าพูดอะไรเลย แต่อันธพาลยังไม่หยุดแค่นั้น เขาเดินขึ้นไปที่หน้าชั้น แล้วยกน่องไก่ขึ้นอวดต่อหน้าทุกคน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังโอ้อวดสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไมค์ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปยังหน้าชั้นเรียน ทั้งห้องเงียบกริบ ทุกคนอยากรู้ว่าเด็กใหม่จะกล้าทำอะไรหรือเปล่า ไม่มีใครคาดคิดว่าไมค์ที่ดูเงียบๆจะกล้าลุกขึ้นมาแบบนี้ เพราะครอบครัวของเขายากจน และน่องไก่เพียงชิ้นนั้นคือสิ่งที่แม่ของเขาอดออมหลายวันกว่าจะซื้อมาได้